ปิดท้ายตอนด้วยการที่ปะทะกันระหว่างฮาคิราชันของไคโดและลูฟี่ครับการต่อสู้นั้นยังคงดำเนินต่อไปโดยที่ยังไม่มีวี่แววครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดต final นะครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในตอนนี้ครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่ลูฟี่เนี่ยแบบใช้หมัดกำปั้นยักษ์ใหญ่กำลังจะซัดลงมาใส่หน้าไคโดครับข้างขวานี่หมัดเบลเลอร์ครับส่วนข้างซ้ายครับมือของลูฟี่นั้นก็ยืดไปจับตัวไคโดอยู่ครับเรียกว่ากำแน่นเลยนะครับกะว่าไม่ให้ไคโดหนีกันเลยทีเดียวเชียวนะส่วนทางด้านโมโมครับก็ยังคงทุลักทุเลอยู่เหมือนเดิมครับโมโมเองก็บอกว่าจะต้องเอาเกาะโอริจิมะหนีไปพ้นลูฟี่นะครับผมแต่พยายามแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะลำบากเสียเหลือเกินนะ โมโมก็บอกว่าโอ้ยลูฟี่เดี๋ยวก่อนนะฉันยังทำไม่ได้ฉันยังทำไม่สำเร็จเออฉันยังไม่ได้เคลื่อนเกาะไปไหนเลยแล้วตัวโมโมเนี่ยก็แบบมีการย้อนคิดถึงคำพูดโทกินะครับฝากความหวังไว้กับโมนะครับว่าในอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยจะต้องฟื้นฟูตระกูลโคซุกิขึ้นมาใหม่นะครับจะต้องสร้างตระกูลโคซุกิขึ้นมาใหม่ครับพอนึกถึงหน้าแม่ตัวเองขึ้นมาครับโมโมก็ลองลั่นเลยนะครับพยายามที่จะดึงเกาะโอริชิมะออกจากรัศมีการโจมตีของลูฟี่อย่างเต็มที่ครับส่วนไคโดและลูฟี่ครับตอนนี้เนี่ยไคโดก็บอกว่าโอเคก็ได้เดี๋ยวฉันจะต่อสู้กับแกเองฉันจะต่อสู้กับแกต่อไปเฮ้ยไอ้เจ้าหมวกฟางแกรู้หรือเปล่าว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะวีรบุรุษของประเทศนี้เนี่ยถูกไฟคลอกตายเว้ยตอนนี้ครับไคโดมีการใช้ท่าคบเพลิงมังกรยักษ์ครับก็เหมือนกับว่าเป็นการเอาไฟเนี่ยมาปกคลุมร่างมังกรของไคโดนะครับเราก็จะเห็นว่าไคโดเนี่ยคือไฟลุกท่วมเลยนะแล้วไคโดก็บอกว่าหลังจากที่วีรบุรุษของประเทศนี้ตายไปครับนับแต่นั้นมาประเทศนี้เนี่ยก็กลายเป็นดินแดนที่ไร้กฎหมายครับส่วนแกเนี่ยก็คือฮีโร่ที่คนพวกนั้นเฝ้ารอมาตลอดยี่สิบปีอย่างนั้นเหรอตอนนี้ครับคือด้วยการที่ไคโดเนี่ยมันกลายเป็นร่างมังกรเพลิงยักษ์ใหญ่นะครับผมแล้วไฟของไคโดคือมันโคตรจะรุนแรงนะครับแขนข้างหนึ่งของลูฟี่ที่จับไคโดอยู่ครับก็เริ่มที่จะโดนความร้อนแผดเผาครับไคโดก็พูดประมาณว่าเออแกไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องมาจงไม่ต้องมาจับฉันหรอกฉันไม่ได้ดีหรอกนะฉันสู้กับแกแน่นอนนะเดี๋ยวแขนแกเนี่ยได้ละลายแน่นะลูฟี่ก็มีการย้อนนึกถึงคำพูดปู่เฮียวนะครับปู่เฮียวบอกว่าฮาคีที่พวกเจ้าเรียกอยู่เนี่ยไอที่ประเทศวาโนะแห่งนี้เนี่ยเรียกมันว่าริวโอนะส่วนลูฟี่ครับก็เตรียมการโจมตีแต่ละครับกำลังจะโจมตีใส่ไคโดครับลูฟี่บอกว่าตัวเขาเนี่ยครับจะส่งไคโดไปลงนรกครับถ้าโจมตีของลูฟี่ครับลูฟี่เรียกว่าปืนเทพเจ้าลิงครับหรือว่าปืนเทพเจ้าวานอนั่นเองครับส่วนทางด้านไคโดครับก็โจมตีสวนกลับด้วยท่ามังกรเพลิงแปดทิศครับตัดมาที่ทางด้านอุซปกันบ้างครับผมตอนนี้เนี่ยอุซปก็อยู่กับคิเนมอนแล้วก็คิคุครับอุซปก็ขอโทษขอโพยใหญ่เลยนะครับว่าเอ้ยขอโทษด้วยนะที่ฉันทิ้งนายไปนะพวกนายยังหายใจอยู่ใช่ไหมพวกนายยังไม่ตายใช่ไหมครับคือจริงๆต้องบอกว่าอุซปก็ไม่เชิงทิ้งหรอกนะคือ คือไอตอนก่อนแล้วเนี้ยอุซปมันโดนน้ำพัดพาไงครับผมแบบโดนน้ำไหลหลากมานะครับก็อาจจะทำให้มีการคลาดกับคิเนมอนคีคูบ้างอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะแต่ก็นั่นแหละครับด้วยการที่อุซปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดูแลเพื่อนได้ไม่ดีพอนะครับในขณะที่เพื่อนกำลังบาดเจ็บสาหัสอะไรเงี้ยเอออุซปก็เลยคงจะรู้สึกผิดนะครับส่วนพวกเราซามูไรที่อยู่ในโอนิชิมะครับก็ตะโกนโห่ร้องกันเต็มที่ครับส่งเสียงเชียร์ลูฟี่นะครับบอกว่าคุณหมวกฟางล้มไคโดให้ได้นะศึกนี้เนี่ยจะไม่มีทางจบลงนะถ้าเกิดว่าไคโดไม่พ่ายแพ้สู้เขานะคุณหมวกฟางส่วนคาวามัตสึเองครับก็พูดออกมาด้วยเช่นกันครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะไม่จบลงครับถ้าไม่กำจัดไคโดครับแล้วก็จะมีการย้อนอดีตไปครับถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับก็จะมีพวกเหล่าลูกน้องไคโดนะครับผมที่แบบพยายามที่จะมาตามจับพวกก้าวปอกดาบแดงนะครับผมเหตุการณ์ตอนนั้นครับคิเนมอนก็วิ่งสับตีนแตกครับคิเนมอนก็บอกวิ่งต่อไปอย่าหันหลังกลับครับคาวามัตสึเองก็อ่ะวิ่งเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเป็นห่วงภาวะพะวงกับโอเด้งอยู่ครับส่วนทางด้านโอโรจิครับที่เห็นว่าพวกก้าวปอกดาบแดงวิ่งหนีกันแต่กระเจิดกระเจิงครับโอโรจิก็คาดเดาแล้วครับว่าไอ้พวกซามูไรพวกนี้เนี่ยก็จะไปได้เพียงแค่ที่เดียวเท่านั้นครับสถานที่นั้นเนี่ยก็คือคุริครับตัวโอโรจิบอกว่าไอ้เจ้าซามูไรพวกนี้เนี่ยครับกำลังจะเดินทางไปปกป้องทายาทของโอเด้งครับซึ่งทายาทของโอเด้งเนี่ยก็คือโมโมสุเกะนั่นเองครับไคโดเองก็รู้สึกสนใจนะครับว่าอ้าวตกลงว่าโอเด้งเนี่ยมีลูกแล้วเหรอโอเคถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปจัดการด้วยตัวฉันเองดีกว่านะตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าพวกชาววาโนะนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยโดนไคโดเล่นงานครับพวกเขาก็บอกว่าเอ้ยอะไรวะเจ้าไคโดแกเนี่ยยังทำร้ายยังทำอันตรายกับตระกูลโคสกิไม่พออีกเหรอนะครับแต่ไคโดเนี่ยครับก็เล่นงานพวกเหล่าคนที่ขวางหน้าสเรียบราบคาบครับแล้วก็บอกว่าไปให้พ้นอย่ามาเกะกะฉันส่วนด้านโอโรจิครับโอโรจิเนี่ยก็เหมือนกับมีการออกคำสั่งนะครับว่าอนุญาตนะครับให้ใครก็ตามที่ทำการท้าทายโชกุนนะครับเออยิงมันได้เลยฆ่ามันได้เลยนะครับแล้วโอโรจิก็ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของโอเด้งครับลูกน้องไคโดบอกว่าโทกิภรรยาของโอเด้งเนี่ยตายแท้แน่นอนที่เมืองบาคูระแล้วครับแล้วก็มีการยืนยันครับว่าโทกิเป็นคนเดียวที่สามารถออกมาจากปราสาทได้ครับนั่นแปลว่าคนที่ติดอยู่ในปราสาทเนี่ยก็น่าจะโดนไฟคลอกตายกันหมดครับก็ทำให้โอโรจิเนี่ยโอ้ดีใจพอใจอย่างมากครับโอโรจิคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ครับตระกูลโคสกิก็จบสิ้นแล้วล่มสลายแล้วครับหลังจากนั้นครับมันก็จะมีพวกไดเมียวนะครับผมที่พยายามต่อต้านโอโรจิอยู่ครับแต่ตัวโอโรจิเนี่ยก็พยายามบอกกับไดเมียวพวกนั้นครับว่าเฮ้ยแกเลือกมาดีกว่านะว่าแกเนี่ยจะมาอยู่กับฉันจะมาเป็นพรรคพวกฉันแล้วก็ทำให้ประเทศวาโนะเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นหรือว่าพวกแกเนี่ยจะเลือกที่จะต่อต้านฉันแล้วก็ต่อสู้กับฉันนะแหมเรียกว่าโอโรจินี่ใช้คำพูดสวยหรูด้วยนะ มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้ประเทศวาโนะน่าอยู่คือนะบ้าเหรอ อยู่กับโอโรจิมีแต่ทำให้วาโนะทรุดโทรมลงนะครับซึ่งซามูไรพวกนั้นก็บอกว่าเฮ้ยถามโง่ๆนะคำตอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมก็แน่นอนครับว่าซามูไรพวกนี้ครับเลือกที่จะต่อสู้กับโอโรจินั่นเองครับพวกซามูไรบอกว่าตระกูลโคสกิเท่านั้นนะครับที่จะเป็นโชกุนของพวกเขาครับพวกเขาเนี่ยครับก็เรียกว่าจะมาแก้แค้นให้กับโอเด้งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพวกซามูไรเนี่ยก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับโอโรจิแล้วก็ไคโดอะไรกันไปครับโอโรจิเนี่ยก็แบบหัวเราะคิกคักเยาะเย้ยอย่างเต็มที่ครับโอโรจิบอกว่าเฮ้ยทำไมพวกแกมันอ่อนแออ่อนดอยกะโหลกกะลาอย่างนี้นะอ่อนแอขนาดนี้เนี่ยยังกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นซามูไรอีกเหรอนะครับพวกซามูไรที่พ่ายแพ้เนี่ยครับก็บอกว่าเจ้าบ้าเอ้ยถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่มีไคโดสนับสนุนแล้วก็ใครจะไปแพ้คนอย่างแกว่าใครจะไปกลัวคนอย่างแกกันแกมันก็คนโง่ๆคนนึงแค่นั้นแหละซึ่งพวกเหล่าซามูไรด้วยกันที่แบบมันพ่ายแพ้นะครับก็พยายามห้ามปรามไว้ครับเฮ้ยเบาๆหน่อยอย่าไปพูดเสียงดังเดี๋ยวเจ้าโอโรจิเนี่ยมันได้ยินนะเว้ยเดี๋ยวก็โดนกองทัพไคโดเนี่ยมาเล่นงานอีกหรอกนะคือพอแพ้แล้วเนี่ยก็เรียกว่าอ่ะเริ่มที่จะมีความเกรงกลัวในอำนาจศัตรูขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เนี่ยประเทศวาโนะเองก็เรียกว่าทรุดโทรมย่ำแย่อย่างเต็มที่ครับพวกเหล่าลูกน้องไคโดเนี่ยก็ทำการจับเอาพวกเหล่าคนหนุ่มเนี่ยมาทำงานเป็นทาสแล้วก็บอกว่าคนทั้งประเทศนี้เนี่ยจะต้องทุ่มเทในการผลิตอาวุธเว้ยพวกชาวเมืองก็แน่นอนครับว่าพอรู้ว่าตัวเองแบบจะต้องโดนใช้แรงงานทาสอย่างนี้ครับก็ไม่ค่อยโอเคไม่ยอมหรอกนะครับผมพวกเขาก็พยายามเรียกร้องนะครับว่าโอ้ไม่เอาได้โปรดอย่าพาคนนู้นไปเลยอย่าพาคนนี้ไปเลยอย่าเอาพ่อของฉันไปนะอย่ามายุ่งกับพวกฉันเลยส่วนพวกชาวเมืองครับก็เริ่มที่จะอยู่อย่างแล้งแค้นแล้วด้วยเช่นกันครับเพราะว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสีครับน้ำในแม่น้ำนั้นไม่สามารถดื่มได้ครับก็น่าจะมีการปล่อยของเสียลงแม่น้ำได้นะครับคือพอเริ่มแบบทำผลิตอาวุธอย่างเงี้ยผมมันก็ต้องมีของเสียใช่ไหมครับผมมักง่ายนะปล่อยลงแม่น้ำนะพอไม่มีน้ำครับก็ไม่สามารถปลูกพืชผลได้ครับพอปลูกพืชผลไม่ได้ก็ไม่มีอาหารให้กินไม่มีอาหารให้ทานนะครับผมก็เรียกว่าอยู่อย่างอดอยากอะไรกันไปครับส่วนพวกกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ครับก็พูดจาในเชิงอาข่มขู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีชีวิตต่อไปอีกวันนึงนะครับก็จงทำงานซะเดี๋ยวนี้นะเจ้าพวกขยะนะมันไม่มีใครที่จะมาช่วยเหลือพวกแกได้หรอกนะเพราะว่าประเทศแห่งนี้เนี่ยมันเป็นประเทศที่โดดเดี่ยวเป็นประเทศที่ตัดขาดจากโลกภายนอกนะไม่มีใครมาช่วยพวกแกหรอกส่วนพวกซามูไรที่อยู่อย่างยากลำบากนะครับพวกเขาก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ครับแต่พวกเขาก็แบบยังพอมีหวังนะเออพูดประมาณว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยฤดูหนาวนั้นกำลังจะมาถึงนะแล้วมันก็จะเป็นฤดูหนาวที่ยาวนานมากๆนะพวกเราเนี่ยต้องเชื่อในท่านหญิงโทกิแล้วก็คำพูดของเธอครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าคำพูดของโทกิเนี่ยก็คือทำนายไว้นะครับว่าจะต้องแบบมามีคนจัดการไคโดโอโรจิในอนาคตนั่นเองครับพวกซามูไรก็ยึดถือคำพูดนั้นเนี่ย เป็นความหวังเป็นแสงที่ปลายอุโมงค์นะโอโรจิครับก็มีการพูดคุยกับไคโดครับพูดคุยด้วยท่าทีที่แบบอ่าเย้ยหยันคนอื่นนะครับบอกว่าเอ้ยไคโดดูดิไอ้พวกคนพวกนั้นนะไอ้พวกชาวเมืองกะโหลกกะลาอ่อนดอยนะไอ้คนพวกนั้นเนี่ยเริ่มที่จะพูดถึงของเหลือจากสมายแล้วนะเว้ยไอ้คนพวกนี้เนี่ยพอท้องมันร้องหรือว่าครอบครัวมันกำลังจะตายนะต่อให้เป็นสมายมันก็กินและพอมันกินสมายเข้าไปนะชีวิตของพวกมันเนี่ยก็จะอยู่ด้วยรอยยิ้มอันสดใสที่อยู่บนใบหน้านะซึ่งมันก็เหมาะสมแล้วกับไอ้พวกชาวเมืองพวกนี้กับไอ้พวกขยะเปียกแบบนี้นะไปเรียกชาวเมืองก็เป็นขยะนะผมแล้วก็แบบพูดจาเย้ยหยันทับถมเหยียดหยามเขาเต็มที่นะ ซึ่งพวกชาวเมืองก็ไม่ยอมเฮ้ยพวกแกมาเรียกฉันว่าเป็นขยะเปียกได้ยังไงเป็นขยะเปียกเนี่ยมันไร้ค่านะเว้ยถ้าบอกว่าเป็นขยะแห้งขยะรีไซเคิลเนี่ยยังว่าไปอย่างยังพอทำประโยชน์ได้เว้ยแต่พอเป็นขยะเปียกเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยเดี๋ยวฉันจะฟ้องแกฉันจะฟ้องแกแน่นอนนะครับทุยไม่ใช่นะหมูคนละเรื่องกันนะ <laughs> กแม่กูไปแวะเรื่องอื่นได้ไงเนี่ยกลับมาที่ทางด้านโอโรจิกันบ้างนะกลับมาที่ทางด้านเหตุการณ์ปัจจุบันครับตอนนี้โอโรจิเนี่ยก็อยู่ต่อหน้าฮิโยริใช่ไหมครับโอโรจิก็บอกแกเจ้าบ้าโคมุราสกิอย่ามาประมาทอย่ามาดูถูกความเกลียดชังของตระกูลคุโรซึมินะเว้ยแกเนี่ยจะต้องตายไปพร้อมกับฉันเราเนี่ยจะไปเจอกันในภพหน้านะโคมุราสกินะครับแต่โอโรจิยังไม่ทันจะได้ทำอะไรเลยนะครับก็มีเดนจิโร่เนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ทำการตัดคอโอโรจินะครับแล้วก็บอกว่าแกบ่นบ้าบออะไรกันนะครับหัวโอโรจิก็หลุดลงมานะและในช่วงท้ายของตอนนี้ครับเราก็จะเห็นว่าหมัดของลูฟี่เนี่ยครับก็ปะทะกับร่างมังกรของไคโดอยู่ครับก็เหมือนกับว่ามันมันพุ่งเข้าหากันอ่ะคือไคโดเองเนี่ยก็เป็นแบบร่างมังกรเพลิงใช่ไหมครับผมปะทะกันแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์อลังการนะเห็นจากมุมไกลนะซึ่งจากมุมไกลที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นว่าเกาะโอริชิมะมันก็ยังไม่ทันจะได้แบบเคลื่อนที่เคลื่อนตัวไปไหนหรอกครับตัวไคโดแล้วก็ตัวลูฟี่ครับผมก็ยังคงอยู่บนดาดฟ้าของเกาะโอนิงาชิมะอยู่ดีครับก็เป็นการปะทะกันของฮาคิราชันนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือการอัปเดต final ครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด นั่นเองครับก่อนจากกันไปครับขออธิบายเสริมท่าโจมตีของไคโดอีกนิดนึงครับคือตอนนี้เนี่ยไคโดเนี่ยมันจะเป็นแบบร่างมังกรเพลิงใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ท่าโจมตีว่าเพลิงมังกรยักษ์แปดทิศครับคือจริงๆท่าโจมตีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็แค่เป็นร่างมังกรไฟแล้วก็พุ่งเข้าไปหาหมัดลูฟี่ปะทะกันเออก็แค่นั้นแหละครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสักเท่าไหร่นะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ